เอาละฮะกลับเข้ามา Men in Garage ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเกี่ยวกับดีไซน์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 
ไอ้
by อาจารย์เอสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
โอ้โห
ะ
ให้ชื่อช่วงเลยนะ
รับสวัสดีครับ
ช่วงใหม่
อ่าช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทปเราวันนี้ทั้งเทปเป็น Italian
อ่
อืม
design แบบวันนี้เราก็จะเป็น
า
Big Bike
Big Bike
ไม่ว่าจะเป็นเบเนลลี่ก็ดีดูคาตี้ก็ดีก็เป็น
ค่ะ
อืม
อิตาเลียนทั้งคู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับอืมสิ่งแรก
ค่ะ
อ่า
เราต้องบอกว่า Parla italiano un poco
ปะ
อะไรโปโก
ปลาอะไรนะปลาลาอิตาเลีย
โปโก ปลาร้าโปโก
ปลาลา
ปาลา Parla italiano un poco แปลว่าเอ่อผมพูดภาษาอิตาเลียนได้นิด
อิตาเลียนโป โก เอ๊ะ อ๋อ
อ๋อ
หน่อย
อิตาเลียโนโปโก
snake snake fish fish
อ่าจะได้จะได้ฟิตฟิตอ้าวเอากลับเข้ามานะครับ ก็ในส่วนนี้นะใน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 ครั้งนี้ก็คงพูดในเรื่องของงานดีไซน์
ครับ
ค่ะ
นะดีไซน์ทางด้าน Italian design นี่ Italian design เนี่ยทุกคนคงเห็นสินค้าอิตาเลียนอยู่แล้ว
เยอะครับ
หลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริโภคบริโภคอะไรต่างๆ
อืม ค่ะ
อ่า
ก็ตามนะ
สปาเกตตี้พิซซ่าไม่ใช่
อ่ะสปาเกตตี้พิซซ่านะ
ของชอบเขาเลยอะ
นะทีนี้ก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าถึงตัวตัว Italian design เนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
สิ่งแรกเลยเนี่ยเราคงต้องมาเรียนรู้นะเหมือนที่เราเรียนในมหาลัย
ทีมงานของกระดาษเลคเชอร์ไหม
นะ
<laughs> เพื่อไปสอบกับอาจารย์
เคยเคยเคยเรียนปะคะพี่กบ
ไม่เคยเคยเรียนมหาลัยเคยเรียนเคยแต่ไม่เคยเรียนกับอาจารย์
เออ
นะอ่าโอเคเราเรียกว่า
อ๋อ
history of art
ครับ
นะก็คือวิชาเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ
อุ้ยเคยเรียน อ่าอ่า
อืม
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยในหนังสือในบทเรียนเนี่ยที่นักศึกษาเรียนกันเนี่ยนะจะ
ค่ะ
refer ถึงประเทศอิตาลี
อื
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในประเทศอิตาลีเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตนะครับผลงานศิลปะแล้วก็ศิลปิน
ม
อ่าใช่ค่ะ
จิตรกรเนี่ยระดับโลก
จิตรกรจิตรกรรมต่างๆไม
ทั้งหมด
ใครคะ
เคิลแองเจโลอะไรต่างๆปิกัสโซต่างๆพวก
เลย ครับ
อ่า
นี้เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นเป็นเป็นงานเราเรียกว่า masterpiece ก็คือเป็นชิ้น
ค่ะ
อืม
งานที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
งานออกแบบที่เกิดขึ้นในประเทศอิตาลีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์
อ๋
อืม
นะครับในส่วนของความสวยงาม
อ ก็คือโดดเด่นไม่เหมือนใครเลยใช่
ครับ
ใช่นะครับเราเรียกเราเรียกศัพท์ขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษทับศัพท์ก็คือว่า
ไหมคะ
artistic
อ่า
อืม
นะก็คือว่าสุนทรียะ
ออทิสติกไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วออทิสติกนะแกแล้วอันนี้
นะ
artistic
artistic สุนทรียะนะครับซึ่ง
อ๋อ
ครับ
ซึ่งวิชานี้เนี่ย หน่วยกิตก็ไม่ใช่น้อย
ครับ
นะ
อ๋อ
การที่จะบรรยายให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจและซึมซับนะความสวยงาม
อืมมันต้อง
นะครับ
อืม
art ไง
ใช่ใช่นะถ้าถ้าถ้านักศึกษาบางคนเนี่ย คุยเราเราสอนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะในเรื่องของความสวยงามของศิลปะเวลาเราดูรูปเนี่ยบางคนคงแปลกใจ เวลาเราเห็นรูปเขียนของปิกัสโซ
อ่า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 
อืม
บนผนัง
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปยืนดูแล้วเราก็ซึมซับความสวยงามของฝีแปรง
อื
อ่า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 
เส้น
ม
ลายเส้นลายลายสี
นะสัดส่วนต่างๆเราก็มีมูลค่าเนี่ยเป็นจำนวนหลายๆล้านดอลลาร์
เด็กบางคนเดินมาถามเลยสวยตรงไหน
ค่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์ต้องมีต้องมี
ใช่ ใช่ใช่นะฉะนั้นเนี่ยคือข้อแตกต่าง
อืม
ระหว่างผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ
กับผู้ผลิตงานศิลปะ
อ่ากับศิลปิน
อ่า
อ่าหรือศิลปินเพราะว่าผู้ผลิตงานศิลปะหรือผู้ผลิตงานออกแบบเนี่ย
อืม ครับ
จะต้องมีความเข้าใจ
อ่า
นะขององค์ประกอบของงานที่กำลังจะออกแบบ
อ่า
อืม
แล้วก็ผู้ที่ซื้อเนี่ย อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง
อ่า
อาจจะรับรู้บางส่วน
อ่าฮะ
หรืออาจจะไม่ได้รับรู้บางส่วน แต่สุดท้ายเนี่ย
อืม
ไอ้สิ่งที่ศิลปินสร้างเนี่ยมันดึงดูดให้เขาเนี่ยจ่ายเงินซื้อสินค้าเข้ามาเป็น
อ
ใช่
เจ้าของ
ืม
แต่จริงๆผมว่ามันยากนะน้อยคนที่จะที่จะแบบสื่อถึงความที่ศิลปินสื่อมาแล้วแล้วเราจะเก็บทั้งหมด
อ่า
นี่แหละ ตรงนี้ไงถึงบอกว่า ในวงการออกแบบรถยนต์เนี่ย
ครับ
เราจะมีอยู่ประมาณ สาม step หลักๆนะครับ
อืม
ไล่มาตั้งแต่อันบนเลยคือ Director Designer
ค่ะอ่าฮะ
อ๋อ Director Designer
นะ Chief Designer
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ Senior Designer
ครับ
อ่า
นอกนั้นก็จะเป็น Junior ก็คือเพิ่งเข้า
อ่าอ่า
อ่
นะอยู่ประมาณสาม
อ่าอ่า
า
สี่ step เนี่ย
ค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย สิ่งที่สำคัญของทักษะ
ค่ะ
เวลาเราเราอยู่ในสตูดิโอเนี่ย Director Designer เนี่ยจะไม่ใช่เป็นคนเขียนรูป
ครับ
อ่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือ good eye
ดูอย่างเดียวอะ
ใช่แล้วแล้วก็ต้องตัดสินใจ
ดูอย่างเดียว อื
แบบสเก็ตเนี่ยมีเป็นร้อยแบบบนผนัง
ม
นะ
เขาต้องเลือกมาหนึ่งแบบเพื่อที่ทำการออกแบบแล้วก็ develop เพื่อจะผลิตสินค้าตัวนั้นออกมา
อ
คือื
ม
เอ่อ director เนี่ยมีหน้าที่ยืนดูแล้วอันไหนโดน
ต้องมี ต้องมีทักษะในการดูด้วย
อันนี้โดนตรงนั้นอันนั้นพลาดตรงนี้อันนี้พลาดตรงอันนี้โดนสุดแล้วเอามา
อ่า
ใช่ใช่เอามาผสมกัน
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ทักษะของงานศิลปะเนี่ยมันเป็นศาสตร์อีกประเภทหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันไม่สามารถอธิบายได้ตามหลักฟิสิกส์หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแรงกระทบแรงนี้
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้ความรู้สึก
ใช่ใช่นะฉะนั้นเนี่ยประเทศอิตาลีเนี่ย
นะ
ค่ะ
เป็นประเทศที่สอนงานศิลปะ แล้วก็บ่งบอกถึงความรู้สึก แล้วก็ถ่ายทอดความเป็น artist ความการสร้างงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นงาน
อื ม
สอง ดี คือ painting หรืองานสาม
ครับ
ดี เรื่อง sculpture เนี่ยได้ดีที่สุดในโลก
บางคนเนี่ยมันเข้าไม่ถึงเพราะมันไม่มีจิตวิญญาณ
อ๋อไม่ใช่นะอย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับรุ่นพี่ผม
เฮ้ยแต่จริงๆประมาณนั้นที่เข้าไม่ถึงเพราะเพราะแบบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าใช
บางทีมันสื่อไม่ถึงกันจริงๆ
ครับครั่บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกดูเราแล้วเดี๋ยวแกก็จะ
ขอโทษครับอาจารย์ครับ
นะขอโทษนะครับอาจารย์เฉลิมชัย
อ่ะ
ปกติครับแหมคุ้นเคย
โอเค
แห
กันอยู่
อ่าโอเคก็ก็เอาเป็นว่าในส่วนของงานศิลปะเนี่ยนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของการออกแบบนะครับก็ทางประเทศอิตาลีเนี่ยมีก็เรียกว่าอะไรได้การได้ความยอมรับ
ม
ครับ
นะครับจากจากสถาบันต่างๆทั่วโลกนะครับแล้วก็ทุกๆประเทศนะครับที่ต้องการจะสร้างสรรค์นักออกแบบหรือนักออกแบบรถยนต์หรือนักออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องไปเรียนรู้ใน
อืม ครับ
อ
ประเทศนั้นเหมือนกันทีนี้เรากลับมาในส่วนของที่เรากำลังจะพูดถึง
ื ม
อ่ะ
คือ Italian
ค่ะ
Italian design
Design Italian Design เนี่ยมันก็แตกออกไปหลายแขนงมากไม่ว่าจะ
ค่ะ
อ่า
เป็นงาน architect ไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
จะเป็น interior
ค รับ
ค่ะ
design product design แล้วก็ตั้ง
อืม
automotive design automotive เราก็แบ่งเป็น สอง ล้อกับ
สี่ล้อ
สี่ล้อ
สี่ล้อ ตอนนี้เราจะพูดลักษณะเฉพาะงานสอง
สองล้อ
อ่าสอง
ล้อนะครับ
ครับ
ก็จะมีแบรนด์
ล้อ
รถมอเตอร์ไซค์สองล้อที่เรารู้จักกันดีก็คือดูกา
อ่า ดูกาติ
เตอร์ตี
กับ
กับเบเนลี่
เบเนลี่
เบเนลี่
สองตัวนี้ก็เป็นร้อยปีในบนโลกใบนี้แล้วล่ะ
นะครับ ใช่ครับนะครับซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบนะ
อ่า
จ้ะ
styling เนี่ยจากที่ผมได้เห็นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่เราเห็นงานเวลาเขา create form เนี่ย เอ่อมันเป็น organic form
ออร์แกนิกที่เราปลูกในท่อแล้วก็
อืม แปลว่าไม่ใช่ แหม
นะ organic form เนี่ยมันเป็นฟอร์มที่เป็นลักษณะเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
อ่า
นะเหมือนเหมือนน้ำที่ไหล
นะฮะ
นะครับเหมือนหินที่มีรูปทรงที่มันเป็น oval ก็คือโค้ง
อืมโค้ง
เหมือนหนูไงคะ
มน
โค้งมน
อ่
ธรรมชาติ
มน
าใช่
ธรรมชาติทั้งตัว
ดูเคลื่อนไหว
นะ ดูเคลื่อนไหวนะมันให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้เวลาจอดนิ่งๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีรูปฟอร์มที่มันมันพิ้ว
อืม
อ๋
ไปพิ้วมานะครับ
มันพลิ้วมันพลิ้ว
อค่ะ
ภาษาดีไซน์ในเรื่องของการดีไซน์ surface เนี่ยเราเรียกว่า integrate
ครับ
นะ lighting integrate surface integrate นะคือมัน
อืม
อืม
สามารถสอดประสานรับแล้วก็เป็นจังหวะจังหวะของมันได้ฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ของอิตาเลียนเนี่ยจะไม่ใช่ลักษณะงานเราเรียกว่า logical form
ฮะ
นะซึ่ง logical form ที่เราพูดบ่อยๆก็คือเป็นฟอร์มเต็มเป็นสี่เหลี่ยม
อ่าฮะ
เหมือนเป็น pattern มา
มันเป็นอ่าใช่ค่ะ
อ่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นโค้งๆ
อ่าอ่า เป็นบล็อกมาแล้ว
อ่าฮะ
เป็นบล็อกๆมาแต่แต่การทำงานลักษณะเป็น
อ่า
minimalist เนี่ย มีสองประเทศที่ทำแล้วแล้วแล้ว
มันดู smooth ดูสวย
ดู ดูสง่าดูดี
อืม
อ่า
เนี่ยก็มีญี่ปุ่น
อื
อืม
นะครับก็คือเราเรียกว่า minimalist
ม
ครับ
ค่ะ
มีญี่ปุ่นกับที่เยอรมันเยอรมันก็จะมีแบรนด์รถยนต์อยู่แบรนด์หนึ่งนะขึ้นด้วยตัวเองเนี่ยก็จะเป็น
อืม
logical form
อ๋
อ๋อ
แต่ในลักษณะ
อ
logical form เนี่ยมันก็ให้ทั้งพลังให้ทั้ง proportion
ครับ
ค่ะ
ซึ่งความสวยงามตรงนั้นก็จะเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันแต่นี้เรากลับมาที่อิตาลีเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นงาน
ค่ะ
logical form
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราไปดูงาน ศิลปะไอ้งานศิลปของศิลปินอิตาลีเนี่ย
ของศิลปินอิตาลี
อ่าฮะ
มันก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหว
เหมือนเขาจะใช้แบบศิลปะเข้าไปในงานทุกชิ้นหรือเปล่า
ใช่ คือคือคือหนึ่งเนี่ยก็คือ pay attention แล้วก็ทำให้งานของเขาเนี่ยมันมี movement
อ่า
ครับ
นะมันมัน
ค่ะ
flow อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยไอตัว
อือฮึ
Italian Design เนี่ยที่ผมมองเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าแล้วแต่โจทย์
ค่ะ
ของแต่ละ
อ๋อ
บริษัทรถยนต์ว่าเขาต้องการรถอ่าเขาต้องการรถ
ได้โจทย์อะไรมา
อืม
ลักษณะอย่างนี้ลักษณะนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าอิตาเลียนเนี่ยมันเป็นศิลปะที่บ่งบอกถึงความเป็นเป็นเป็น European
อื
อ่าฮะ
นะที่ที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของของการเอาสิ่งแวดล้อม
ม
มุมมองต่างๆของ organic form เข้ามาใช้
เอามา เข้ามาใช้
อืม
ใช้เราเราจะไม่เห็นรูปทรงที่ออกมาเป็นเหลี่ยม
อ
นะเป็นเหื
ครับ
มค่ะ
ลี่ยม นะเป็นลักษณะที่มันเป็น logical แบบเป็น plane เนี่ยไม่มีนะของของของไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เราพูดถึงเบอร์ลินี่หรือจะเป็นของดูคาตี้ก็ตามเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นรูปทรงที่มันเป็นลักษณะที่มันเป็นออร์แกนิก
ครับ
นะครับเฉียว
พลิ้วๆหน่อย
อ่
อ่าอะไรอะไร
อะไรพลิ้วๆนิด
า
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นซึ่งซึ่ง
นึง อืม
ตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งซึ่งซึ่งผมมองว่ามันมันมันทำให้ รถยนต์เนี่ยมันมีมูลค่าคือเราสังเกตง่ายๆว่ารถยนต์เนี่ยเอางี้เราลองลองหลับตาแล้วนึกภาพตามอาจารย์ก็คือว่าณวันหนึ่งเนี่ยเรามีแต่เครื่องกับ
เออจริงเนาะ ครับ
ค่ะ
โครงสร้าง
อ่ะ
ค่ะ
นะเราถอดแฟริ่งออก
แฟริ่งออกก็เหลือแต่เครื่องเปลือยๆเลย
อ่า
อ่าเหลือแต่เครื่องเปลือยเลย
อ่าฮะ
เปลือยๆเลยเครื่องกับโครง
นะ เราขับได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ
ได้
แต่มันก็มันก็
ได้
อ่
แปลกๆ
แต่ก็
า
อ่ะ
ได้
นั่นแหละ
มันขี่ไปมันมีแต่เครื่องแล้วแบบเรานั่งบนอะไรเรานั่งบนเฟรมมันเหรอ
ไง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
มัน
นี่แหละ อ่านี่คือมนุษย์
อ่า
เหมือนขี่จักรยานไงไม่รู้
อ่า มันมีดีไซน์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งแปลว่าตัณหา
ครับ
นะในวิชาที่เราออกแบบรถยนต์เนี่ยเราชอบพูดคำนี้
ค่ะ
แล้วทำไมของผมไม่ต้องดีไซน์ผมก็มีครับ
นะซึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยนะในคนที่อยู่บนโลกเนี่ย
ครับ
จะมีไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาเราเราเรา create form shape ออกมาเนี่ย
ครับ
เราเรากำลังสร้างแรง emotional ในการ
อ่
อ่า
ดึงลูกค้า
าค่ะ
เข้ามาหาตัว Product แล้วพยายาม convince โดยที่เราไม่ต้องพูด
ค่ะ
แค่เห็นรูปทรงแล้วปุ๊บ
สื่อเอาสื่อเอา
อ่าเรา
เอาไอ้ตัวเนี้ยมาสื่อ
เรารู้สึกว่าถ้าฉันมีเงินเนี่ยฉันจะซื้อมาใช้
เหมือนที่อาจารย์บอกตอนแรกว่าจิตรกรวาดภาพไอ้นี่เดินเข้าไปดูอยู่ดีชอบซื้อ
อืม อ่
ใช่
อ
า
นี่นี่นี่คือคือความแตกต่าง
ืม
ฉะนั้นเนี่ยงาน create หรือฟอร์มในส่วนของงานของที่อยู่ทางฝั่งของอิตาเลียนเนี่ยจะมีความชัดเจน
ครับ
ในเรื่องของ emotional
อืม
นะมากค่อนข้างค่อนข้างจะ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 มากกว่าประเทศอื่น ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาอาจารย์สอนงานศิลปะ
ค่ะ
ครับ
คนอิตาเลียนเนี่ยถ้าเราเคยไปประเทศยุโรปเนี่ย
ไม่เคยครับ
ไม่เคย <laughs> จบ
บอกตรงนี้เลยไม่เคยครับจบ
อ่ะเดี๋ยวเอาไม่เป็นไร
อ่าสมมุติ
หลับตาอาจารย์พาไป
อ่า
ครับ
นะ ก็คือว่าคนอิตาเลียนเนี่ยเวลาพูดเนี่ยจะพูด พูดจาโผงผาง
อ๋
อ๋
โวกเวก
อครับ
อ
นะ เป็นคน friendly
อื
อ๋
นะครับ
ม
อ
เหมือนเราเลย
เอ่อ นะ
ไอ้ยะ
ลักษณะเหมือนคนไทย
ครับ
นะโผงผาง friendly นะครับ
ค่ะ
ชอบเฮฮาปาร์ตี้นี่
อ่
อืม
คือสไตล์ของคนอิตาเลียน
า
ครับ
นะครับ ผู้ชายหล่อผู้หญิงสวย
อันนี้ไม่ใช่พี่แล้วแหละ
ไม่เถียงครับไม่เถียงครับ
นะ
ไม่ใช่พี่แล้วแหละ
หลักฐานฟ้องอยู่
นะ แต่ถ้าเรามองคนเยอรมัน
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
จะเป็นคนลักษณะคนเย็นชา
นิ
อ่
ง
นิ่งๆเงียบ
ืม
ๆดูเฉยเฉย
ๆ ไม่เฉยไม่เฉยของเขาของเขาจะดูเขาเขานิ่งๆแล้วเขา
ไม่เฉย ดูนิ่งๆอืม
อ่า
จะเป็นคนคิดนะครับแล้วจะไม่ค่อยพูด
อ่
จะทำมากกว่า
อืม
า
พูดนะจะไม่ค่อยเฮฮายกเว้นเทศกาลเบียร์
อ่ะดูสุขุมดู
อ่า
นะ
สุขุม
อีกอย่างหนึ่งประเทศฝรั่งเศส
อืม
ไม่อยู่ว่า
ค่ะ
อย่างนี้เปล่า
อ่าฝรั่งเศสนี่ก็จะเป็นเจ้าของการการทำ ประเพณี
อ่
อ่า
นะมีขนบธรรมเนียมมีทำนู่น
าค่ะ
วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ทำนี่ ฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยจะใกล้กันนะครับนี่พฤติกรรมของคนเนี่ยวัฒนธรรมของแต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างฉะนั้นเนี่ยงานที่ออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นงานที่อยู่ที่ฝรั่งเศสหรือเยอรมัน
ครับ ครับ
เยอรมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่มันเป็นออกแนวทางด้าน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  mechanic
อ่าอ่ามันเหมือนอ่าในแบบใช้
ทางด้าน engineer
ค่ะ
ความคิดหน่อย
อ่
อ่าใช่
นั่
า
เอาง่ายๆแต่ถ้าอิตาเลียนเนี่ย
งคิดหน่อย
form and shape
เป็นจินตนาการซะเยอะ
อื
ใช่ใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวแบรนด์สินค้าที่ออกมาของรถยนต์ที่เราพูดสองแบรนด์เนี่ยก็
ม
คือผมเห็นรถปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยสนุก
อืม
เนาะมันเยอะมันน่ารองมันน่าใช้
ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าเวลาเวลาเวลาเราเห็นสินค้าปุ๊บเนี่ยรู้สึกเฮ้ย ไอ้คำว่าสวยหรือคำว่าสง่าเนี่ยมันใช่แต่
อืมอืม
อ่าค่ะ
สวยสวยยังไงสวยสวยสนุกสวยสวยแบบเฮ้ยสวยนิ่งๆอ่าอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมี
อืม อืม
adjective ตัวเนี้ยคำนามพวกเนี้ยขยายออกมาอีกทีของแต่ละ
หรือแบบสวยเจอปุ๊บต้องวิ่งเข้าไปหา
เอ้
อะไรประมาณนั้น
อะไรอ่ะจริงจริงคืออย่างเหมือนเหมือน Big Bike บางคันที่เราเจอเนี่ย
ย สะดุดสวยสะดุด
ใช่ใช่
พอเจอปุ๊บ ทำไมแบบอีกคันนึงเราจะเออก็โอเคอีกคันต้องวิ่งเดินเข้าไปดู
อืม
อ๋
ใกล้ๆอะไรอย่าง
ใช่ฉะนั้นเนี่ย
อ
เงี้ย
วัฒนธรรมของแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับมันก็จะมีผลต่อการออกแบบ
อ๋
อืม
นะถ้าคือถ้าคนฝรั่งเศสอย่างที่บอกก็
อ
ฮะ
จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืมอืมอืม
คนเยอรมันอ่ะเรานึกถึงว่าโอ้โหเยอรมันต้องอีกแบบนะ
ฮะ
คน
อืม
คนอิตาเลียนก็จะเป็นลักษณะเอ้ยเอองานเขาจะมีอีก
อืม
อ
มาฝั่งเอเชียก็จะเป็นอี
แบบหนึ่ง
ืม
กสไตล์หนึ่งอย่างงี้
อ่าอีกสไตล์หนึ่งญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเกาหลีก็ญี่ปุ่นก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อค่ะ
นะครับลักษณะนั้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดพูดว่าสรุปว่า Italian design คืออะไรผมว่า fun and happy
เนอะคล้ายๆคนไทยเหมือนกันเนาะ
เนี่ย ใช่
อืม
เอาวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอิตาเลียนสไตล์อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันอยู่ที่ศิลปิน
ใช
อืม
ในแต่ละโซนถ้าโซนนี้จะเป็น
่ ค่ะ
วัฒนธรรมใช่
ประมาณนี้วัฒนธรรมเข้า
อ่าค่ะ
ทำแต่ละประเทศ
มาด้วย นะ
ใช่
อืม
ครับอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับ
แล้ว
ครับผมคร
อาจารย์เอ๋
ขอบคุณค่
ับครับ
โอ้โห
ะช่วงหน้า
ความรู้ดีๆมีอีกแน่นอน
อ่าแน่นอน
อืม
แต่ช่วงหน้าเหมือนกันเชกเช่นเดียวกันอันนี้ศิลปินมาดีไซน์รูปแบบนู่นนี่นั่น
ค่ะ พลาดไม่ได้ ถูกต้อง
ช่วงหน้าครับเรามีอาจารย์นิ้งมาคอยดีไซน์ฮวงจุ้ย
เอ้ยสุดยอดไปเลยค่ะ
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า Magic in Garage ครับ
สวัสดีครับซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับพบกับผมกูรูฮวงจุ้ยนะครับในช่วง Magic in Garage ครับ ครับในช่วงนี้นะครับตรุษจีนนะครับก็ยังอยู่ที่ชิวิกนะครับถึงชิวสี่อยู่นะครับหลายท่านก็สามารถที่จะพักผ่อนให้สบายใจได้นะครับวันนี้ก็เลยมีนะครับฮวงจุ้ยรถยนต์ดีๆมาฝากท่านนะครับด้วยการนะครับหนึ่งนะครับควรที่จะเอารถของท่านนะครับไปล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อเสริมราศีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านภายนอกนะครับและด้านภายในนะครับด้านภายนอกนะครับเน้นในส่วนของกระจกหน้ารถนะครับเพื่อทัศนวิสัยนะครับที่กว้างไกลนะครับ ในส่วนข้างในรถนะครับก็ควรที่จะต้องนะครับทำความสะอาดนะครับเพื่อให้พลังชีเนี่ยนะครับได้หมุนเวียนถ่ายเทอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่สองนะครับขอให้นะครับสิ่งที่อยู่ในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่เหลือใช้นะครับขยะนะครับควรจะเอาออกจากรถให้หมดนะครับ เพื่อป้องกันนะครับพลังอับนะครับหรือชี่อับนะครับที่จะมาหมุนเวียนในรถทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจไม่สบายตัวและไม่สบายเป็นไข้ได้นะครับ ครับในส่วนที่สามนะครับซึ่งอยากขอแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของการตั้งชื่อรถนั่นเองครับ การตั้งชื่อรถนะครับควรที่จะตั้งให้ถูกนะครับลักษณะของสีรถนะครับ เช่นนะครับถ้าคุณใช้รถนะครับสีแดงนะครับลักษณะของการตั้งชื่อรถของคุณนะครับก็ควรที่จะให้เหมาะนะครับกับธาตุไฟนั่นเองครับเช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับชื่อรถเนี่ยนะครับก็ควรที่จะต้องนะครับมีสัญลักษณ์พยัญชนะเช่น for fun นะครับอาจจะชื่อว่าเฟิร์นหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับในลักษณะของธาตุน้ำก็เช่นเดียวกันครับและก็ธาตุอื่นๆนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับผมแนะนำนิดนึงนะครับในลักษณะของฮวงจุ้ยรถยนต์นะครับก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการล้างนะครับภายนอกภายในนะครับสองก็คือเรื่องของนะครับการกำจัดนะครับขยะที่ไม่จำเป็นออกจากนอกรถนะครับและส่วนที่สามก็คือการตั้งชื่อให้รถของท่านนั่นเองครับ เอาละครับวันนี้นะครับหมดเวลาเวลาหมดแล้วนะครับพบกับผมได้ใหม่นะครับกูรูฮวงจุ้ยในคราวหน้านะครับจะนำเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ